สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือนตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม วันนี้นะครับ เรามีฟุตบอลเด็ดๆ แบบคาเทนเน้นมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับ และถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างสเปเซียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจนัว คู่นี้แข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสองเกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างสเปเซียนะครับ พวกเขาไม่สามารถชนะหรือเสมอได้เลย แพ้ไปทั้งหมดสองเกมรวดครับผมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับ อยู่ที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลี นัดนั้นนะครับ เจนัวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปเซีย ผลคือเจนัวเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสเปเซียนะครับ พวกเขาชนะ สี่ เสมอ สิบ และแพ้ หก เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ และแพ้ สี่ เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสเปเซียนะครับ อยู่ที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลี นัดนั้นนะครับ สเปเซียบุกออกไปเยือนทางด้านซามโดเซีย ผลคือสเปเซียบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเจนัวนะครับ พวกเขาชนะ หก เสมอ ห้า และแพ้ เก้า เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ สาม และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเจนัวนะครับ อยู่ที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลี นัดนั้นนะครับ เจนัวบุกออกไปเยือนทางด้านโตริโน ผลคือเจนัวบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อสองครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสองเกม ซึ่งสองเกมนั้นเป็นทางทีมเยือนอย่างเจนัวที่ทำได้ดีกว่า วันนี้จากการที่เจนัวต้องบุกมาเยือนทางด้านสเปเซีย ซึ่งฟอร์มของทั้งสองทีมในช่วงนี้ไม่ค่อยดี แต่ผมยังมั่นใจในทีมเยือนอย่างเจนัวครับผม วันนี้จึงขอฟันธงว่าเจนัวสามารถบุกมาชนะทางสเปเซียได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง เอซี เวนิชเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซาแลร์นิตาน่า คู่นี้แข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่าง เอซี เวนิชนะครับพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ และแพ้ สี่ เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการกัลโช่เซเรียบีอิตาลีนัดนั้นนะครับซาแลร์นิตาน่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอซี เวนิชผลคือซาแลร์นิตาน่าเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่าง เอซี เวนิชนะครับพวกเขาชนะ เก้า เสมอ ห้า และแพ้ หก เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้าน เอซี เวนิชนะครับอยู่ที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนัดนั้นนะครับ เอซี เวนิชบุกไปเยือนทางด้านซัสโซโลผลคือ เอซี เวนิชบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างซาแลร์นิตาน่านะครับ พวกเขาชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง และแพ้ สิบ เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างซาแลร์นิตาน่านะครับ อยู่ที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลี นัดนั้นนะครับ ซาแลร์นิตาน่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอมโปลี ผลคือซาแลร์นิตาน่าเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อสี่ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม ซึ่ง ห้า เกมนั้นนะครับเป็นทางทีมเยือนอย่างซาแลร์นิตาน่าทำได้ดีกว่า วันนี้จากการที่ซาแลร์นิตาน่าต้องบุกไปเยือนทางด้าน เอซี เวนิชผมขอฟันธงว่าซาแลร์นิตาน่าสามารถบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสองครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการกรีซ คัพผมเลือกไปที่คู่ระหว่างลาริซ่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพาสเจียนนินีคู่นี้แข่งขันกันในเวลา สามทุ่มสิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างลาริซ่านะครับพวกเขาชนะ สาม เสมอ สอง และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการกรีซซูเปอร์ลีกนัดนั้นนะครับลาริซ่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนพาสเจียนินีผลคือลาริซ่าเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างลาริซ่านะครับพวกเขาชนะ เจ็ด เสมอ สี่ และแพ้ เก้า เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สาม เสมอ ศูนย์ และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างลาริซ่านะครับอยู่ที่รายการกรีซ คัพนัดนั้นนะครับลาริซ่าบุกออกไปเยือนทางด้านไดโกลัสโลดอสผลคือลาริซ่าบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสองครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างพาสเจียนินีนะครับ พวกเขาชนะ หก เสมอ หก และแพ้ แปด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอสามและแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างพาสเจียนินีนะครับ อยู่ที่รายการกรีซซูเปอร์ลีก นัดนั้นนะครับ พาสเจียนินีบุกไปเยือนทางด้านอาพาลอนสมายนิส ผลคือพาสเจียนินีบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม ซึ่ง ห้า เกมนั้นนะครับ เป็นทางเจ้าบ้านอย่างลาริซ่าที่ทำได้ดีกว่า วันนี้จากการที่ลาริซ่าต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพาสเจนินี ผมขอฟันธงว่าลาริซ่าสามารถเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆสามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ